สวัสดีครับ วันนี้ ผมรีวิวปืนยี่ห้อ CZ รุ่น 452-2E ปืนยาวขนาด .22 แมกนัมนะครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 นี้ครับ ซื้อมาจากร้านปืนพินิจนะครับ ที่วังบุรพาครับ เรามาดูกันนะครับว่าการซื้อปืนมือหนึ่ง จาก <coughs> ร้านปืนเนี่ยที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะได้อะไรเป็นของแถมกันมาบ้างนะครับ ในส่วนของร้านปืนพินิจเนี่ยผมซื้อปืน เป็นปืนของประเภทใบอนุญาตแบบหน้าร้านนะครับ ไม่ได้ซื้อปืนแบบสวัสดิการนะครับ นะฮะเรามาดูกันว่า ของที่ได้มาจาก ปืนแกะกล่องจากร้านปืนพินิจเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ขอบคุณนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ปืนมือหนึ่งมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ ใบคุมปืนนะครับ ใบคุมปืนก็ จะเป็นใบอนุญาตป.3 นะครับป.3 ครับ ก็มีนามบัตรแนบเอาไว้แล้วก็ระบุ ขนาดปืนนะฮะรุ่นปืนเลขกทเลขประจำปืนนะครับ ระบุวันที่ 24 เมษายนนะครับ วันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ต่อมาเมื่อเปิดแกะกล่องออกมาแล้ว นะฮะเมื่อแกะกล่องออกมาแล้ว จะมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ไม่ได้แกะกล่องสดๆนะ มีการแกะออกมาจากกล่องจากซองอยู่บ้างแล้วนะครับ นะฮะ เรามาดูเลขข้างกล่องนะครับ เลขข้างกล่องเนี่ย ก็จะระบุอย่างนี้นะฮะมี รุ่นปืนนะครับ คือ CZ452 T2E นะฮะ CKM นะฮะ Standard ขนาด.22 แมกนัมนะครับ แล้วก็ของที่แถมกับร้านปืนมานะฮะ ก็มีดังนี้ฮะ เปิดมาจะพบว่าการบรรจุจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ของที่แถมมาก็จะมี ลูกปืนนะครับ ลูกปืนยี่ห้อ Armscor นะครับ ขนาด.22 แมกนัมนะครับ หรือเปล่านะฮะ ใช่นะฮะ.22 แมกนัมนะฮะ อันนี้ ลูกยาวหัวตะกั่วทองแดงนะฮะ มาดูกันถ้ามีของแถมอะไรบ้างครับ สองก็คือจะเป็นสายสะพายปืนนะครับ เกรดธรรมดาธรรมดานะฮะอันนี้คือของแถมไม่ได้ซีเรียสนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรของแถม สามคืออุปกรณ์แส้ล้างปืนนะฮะ แส้ล้างปืนเนี่ยก็จะ ให้ของที่ดีนิดนึงนะครับดีนิดนึงไม่ใช่แส้ลวดนะครับ เอาไวๆกันก็คือมีอะไรนะฮะคู่มือนะฮะ คู่มือการใช้งานนะครับของปืน CZ ขนาด 452 นะฮะแล้วก็ CD นะฮะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นใบรับประกันกลุ่มนะครับ ใบรับประกันกลุ่มที่ระยะ 50 เมตรนะครับว่ากลุ่มกระสุน ของปืนกระบอกนี้เนี่ยทดสอบออกมาแล้ว ได้กลุ่มประมาณไหนในระยะ 50 เมตรครับ นะฮะ แล้วก็เป็นน่าจะเป็น คู่มือนะฮะคู่มือเหมือนกันนะครับ หลังเปิดปืนมาแล้วเนี่ย ชุดตัว body ปืนนะครับจะพบชุดตัว body ปืน นะครับ แล้วก็ ลูกเลื่อนนะครับเรามาดูกันนะว่าตัว body ปืนเป็นยังไงบ้างนะครับ แกะซองออกมานะครับ เราจะพบว่า body ปืนนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบปืนเต็มๆก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เต็มๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมาไล่ดูนะครับ ตั้งแต่พานท้ายก็เนื้อไม้ก็งดงามทีเดียวนะครับ พานท้ายมียางรองหุ้มนะครับแต่เป็นแบบแข็งพลาสติกเข้าใจว่าถ้าเราไม่ หายางรองพานท้ายปืนมาใส่เนี่ยก็จะทำให้พานท้ายมีร่องรอยบาดแผลได้นะครับไม่สวยนะฮะแต่คนถนอมปืนก็ควรหายางรองพานท้ายมาใส่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแม็กปืนนะครับนี่รุ่น 452 ปัจจุบันเนี่ยปี 63 เนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมโชคดีที่ไปเดินเจอเป็นกระบอกสุดท้ายของวังบูรพานะครับ ของร้านปืนพินิจดีกว่าของร้านปืนพินิจดีกว่าร้านอื่นยังมีนะครับแต่ว่าราคาก็จะแพงกว่านี้นะครับ กระบอกนี้ผมซื้อมาในราคา 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาท เป็นราคาปืนหน้าร้านนะครับร้านปืนกทมแม็กปืนเป็นเหล็กทั้งอันนะครับ รมดำได้สวยงามทีเดียว นะครับข้างปืนด้านซ้ายนะครับ ก็จะ แสดงเครื่องหมายนะฮะยี่ห้อปืนรุ่นปืน CZ452-2E ZKM นะครับ ตรงกลางโคนลำกล้องปืนนะครับ โคนลำกล้องปืนก็จะระบุว่า เป็นปืนที่ใช้กระสุนขนาด.22 WMR หรือว่า.22 Magnum นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าปืนนะครับ ศูนย์หน้าปืน นะฮะ จนตลอดลำกล้องนะครับก็จะงดงามแบบนี้นะครับ งดงามแบบนี้นะครับ ต่อครับมาดูพานท้ายปืนทางด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ บริเวณฝั่งขวาของอาวุธปืนเนี่ยก็จะระบุด้านท้ายว่า made in อะไรนะฮะ น่าจะเป็นเช็คนะครับ ประเทศเช็คเป็นผู้ผลิตนะครับ อันนี้เป็นเลขประจำปืนนะครับมองเร็วๆนะฮะเดี๋ยวจะ มีปัญหากับตัวผมก็เลยไม่อยากให้เห็นเลขประจำปืนนะครับ ตัวปืนสวยงามครับ หลังจากแกะกล่องออกมาเนี่ยเราจะยังไม่สามารถใช้งานอาวุธปืนได้นะครับ จะยังไม่สามารถใช้งานอาวุธปืนได้ เนื่องจากว่าในการใช้งานอาวุธปืนเนี่ยจะต้องมีการ ใส่ลูกเลื่อนเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการใส่ลูกเลื่อนทำอย่างไรนะครับ นี่คืออุปกรณ์ลูกเลื่อนปืนนะครับที่เขาใส่แยกมานะครับ ใส่แยกมากับตัวบอดี้ปืนนะครับในการใช้งาน เราจะต้องนำลูกเลื่อนเข้าไปประกอบเข้ากับตัวปืนก่อนนะครับ แสงอาจจะมืดๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการถือกล้องทำได้ไม่สะดวกครับ การใส่ประกอบลูกเลื่อนเข้ากับตัวปืนให้สังเกตว่าจะมี ด้านใต้ลูกเลื่อนจะมีเขี้ยวนะฮะมีเขี้ยวตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวอาวุธปืนเองก็ดีนะฮะ ตัวอาวุธปืนเองก็ดีก็จะมีร่องนะฮะ ร่องสำหรับให้เขี้ยวลงล็อกไปนะครับ นะฮะ มันจะมืดๆหน่อยนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะนี่ฮะ เห็นเขี้ยวนะฮะเขี้ยวเหลี่ยมๆนะครับจะเข้าพอดีกับร่องปืนเลยนะฮะ ในการใส่ลูกเลื่อนเข้าไปเนี่ย นะครับ เราก็ใส่เข้าไปทางด้านท้ายนะครับ ไม่ให้ฝืนนะครับเดี๋ยวปืนจะเป็นรอยนะครับให้เหนี่ยวไกค้างเอาไว้นะครับแล้วใส่ลูกเลื่อนเข้าไปตรงๆครับแล้วก็ปล่อยไก ปล่อยเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ตบลูกเลื่อนลงนะฮะใช้งานได้เลยนะครับปืนอยู่ในสภาพพร้อมใช้ สมบูรณ์นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งาน ปืนประเภทนี้หลายท่านคงทราบแล้วก็ไม่มีอะไรฮะง่ายๆนะครับขึ้นลูกเลื่อนถอยตรง นะครับเมื่อมันมีแม็กอยู่ในนี้แม็กก็จะดึงลูกเข้าไปอยู่แล้วนะครับแม็กก็จะบรรจุลูกเข้าไปอยู่แล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็ดันลูกเลื่อนเข้าไปนะครับ กดลงนะครับ ก็จะสามารถยิงได้นะฮะ ยิงได้ฮะ กรณีเราจะไม่ยิงด้านท้ายนี้เป็น safe ครับ ก็ดัน safe ไปข้างหน้า นะครับดัน safe ไปข้างหน้า ดัน safe ไปข้างหน้าก็เท่านี้เองนะฮะ ดัน safe ไปข้างหน้านี่ก็จะยิงไม่ได้แล้วนะครับ แต่เมื่อต้องการจะยิงนะครับต้องการจะยิง กด safe ก็ยิง นะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยณวันที่24นะฮะณวันที่24 เมษายน 2563 เนี่ย ผมซื้อมาในราคา 38,500 บาทนะครับ ตาม ใบเสร็จนี่เลยนะครับ 38,500 ณ วันที่ 24 เมษายน 2563 เป็นขนาด.22 แมกนัมนะฮะ เป็นปืน กระบอกนี้มีจุดเด่นอยู่ 2 เรื่องนะฮะที่ผมตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ข้อแรกก็คือปืนขนาด CZ 452-2E เนี่ยเป็นปืนที่เลิกผลิตไปหลายปีแล้วนะครับหน้าปี 63 เนี่ย ปืนได้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ปัจจุบัน CZ มีการทำปืนขนาด 455 มาซึ่งได้ข่าวว่าเลิกผลิตไปแล้วเช่นกัน ที่วางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น CZ 457 นะครับ CZ 457 ที่วางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะครับ ราคาในท้องตลาดเนี่ย 457 จะเป็นราคากลางนะครับ 455 จะมีราคาถูกที่สุด ผมเดินดูเนี่ยถ้าเป็นราคาหน้าร้านนะครับไม่ใช่ราคาสวัสดิการ ปืน CZ ขนาด 455 เนี่ยราคาหน้าร้านผมเห็นต่ำๆนะฮะอยู่ที่ประมาณ 33,000 นะครับ 33,000 ต่ำสุดนะครับส่วน 457 เนี่ยถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ย ผมเดินเช็คราคา จะอยู่ที่ประมาณ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ประมาณ 30,000 35,000 36,000 นะฮะ 35,000 36,000 นะฮะณวันที่ 24 นะฮะแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ย ราคาที่ผมเดินดูและบางร้านมีจำหน่ายซึ่งมีน้อยมากๆแล้วนะฮะ ราคาสูงสุดสูงถึง 40,000 บาทนะครับ สูงถึง 40,000 บาทแต่ตัวนี้ผมได้มาในราคา 38,000 บาทจากร้านพินิจนะครับ ลืมไปฮะนอกจากนี้นะของแถมที่ได้มากับร้านปืนพินิจเนี่ย มีอีก2อย่างคือ มีอีก2อย่างคือ นะครับนี่ฮะ ซองอาวุธปืนนะครับซองอาวุธปืน แล้วก็น้ำยาล้างปืน นะครับคุณภาพเกรดถือว่าเหนือกว่าปืนสวัสดิการมากนะครับให้ของดีทีเดียว นะครับให้ของดีทีเดียว เป็นน้ำยาทำความสะอาดปืนนะครับ ปืนกระบอกนี้ข้อพิเศษข้อที่2ที่ผมจะพูดไปก็คือนอกจากความหายากแล้วเนี่ย ขนาดของกระสุนครับ ขนาดของกระสุนเนี่ยเป็นขนาด.22 แมกนัมนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นว่าปืนกระบอกนี้เนี่ย แม็กเนี่ยระบุว่ายิงขนาด.17ด้วยจริงๆไม่ใช่นะครับ.17เนี่ยเป็นแม็กใส่กระสุนได้แต่ว่าลำกล้องไม่สามารถยิงได้นะครับและปืนกระบอกนี้ลำกล้องสามารถใช้งานกับ.22 แมกนัมนะครับโดยเฉพาะ แล้วก็ได้รับการยืนยันจากทางร้านปืนว่า สามารถบรรจุยิงลูกขนาด.22 LR ได้แบบทีละนัด ด้วยนะครับยิงได้ด้วยนะไม่ทำให้เกิดผลเสียแต่อย่างใดต่ออาวุธปืนแต่ว่าปืนขนาด.22 LR เนี่ยจะนำลูก.22 แมกนัมเนี่ยมาบรรจุเพื่อยิงเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ แต่.22 แมกนัมเนี่ย สามารถบรรจุ กระสุน.22 LR แล้วก็ทำการยิงได้นะครับ ยิงแล้วเกิดปัญหาอย่างไรเนี่ยไม่ทราบแต่ยิงได้ครับ นี้ได้รับการ ยืนยันจากทางร้านนะครับ ได้รับการยืนยันจากทางร้านนะครับ นี่ฮะ วัสดุเป็นเหล็กรมดำได้งดงามนะครับตรงเงาเงานี่คือรมดำนะครับ อารมณ์คล้ายๆ Royal Blue ของโคไพทอนนะครับ เนี่ยนี่ก็คือ อุปกรณ์พร้อมของแถมอาวุธปืน CZ 452-2E ขนาด.22 แมกนัม ผมซื้อมาจากร้านปืนพินิจในวันที่ 24 เมษายน 2563 ในราคา 38,000 บาทนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้กับผู้ติดตามและสนใจอาวุธปืน รับชมนะครับว่าในการซื้ออาวุธปืนแต่ละกระบอกเนี่ย จะได้ของแถมอะไรบ้างแล้วว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยผู้ที่สนใจเนี่ยก็จะได้เห็นว่า สภาพของอาวุธปืนกระบอกนี้สวยขนาดไหนครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อไม้นะครับเนื้อไม้สวยมากนะครับ เป็นไม้เก่านะฮะเพราะปืนผมเนี่ยจะสังเกตได้นะฮะว่า กทเนี่ยเป็นปี59นะครับเป็นปืนเก่านะปืนตกค้างสต็อกนะครับ นะผิวไม้ปืนสวยมากนะฮะปืนใหม่ๆเนี่ยผมเอา3กระบอกมาเทียบกันไม่ว่าจะเป็น452 455 457 ปืนทั้ง3กระบอกเนี่ย นะครับเมื่อวางเทียบกันแล้วปืนขนาด452เพิ่งเป็นปืนเก่าเนี่ย มีสภาพไม้ที่แห้งเก่าสวยที่สุดนะครับ457เนี่ย checker เขาทำออกมาในการจับประกับด้ามเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวปืน457มีน้ำหนักมากแล้วก็ checker เนี่ยเมื่อจับแล้วรู้สึกว่าสากๆมือนะครับแต่ปืนขนาด452กระบอกเนี่ย ลื่นมือทีเดียวเลยนะฮะอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะฮะตรงโก่งไกอาวุธปืนนะครับ เงาวับเลยนะฮะอันนี้คือรมดำแบบ Royal Blue นะครับผมรู้สึกผมเรียกอย่างนั้นนะฮะจริงๆเขาเรียกว่าอย่างไงไม่ทราบแต่ผมเรียกอย่างนี้ฮะว่ามันรมดำคล้ายๆกับผิวปืนของโคไพทอน357ที่มีชื่อเสียงเรื่องการรมดำนะครับ เป็นปืนเก่านะครับ ก็วันนี้ก็ เอามารีวิวให้ท่านผู้สนใจแล้วก็ติดตามอาวุธปืนนะฮะว่าสนใจจะซื้อ ก็ได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะฮะฝากกดติดตามเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมมีการซื้ออาวุธปืนเข้ามาใหม่เนี่ยผมจะมารีวิว ปืนแกะกล่องให้กับท่านผู้ติดตามและสนใจ รับชมประกอบการตัดสินใจเพื่อเช็คราคาในการซื้อนะครับอาวุธปืนรุ่นนั้นๆด้วยนะครับในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลา ยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามครับ การถ่ายทำเนี่ยทำด้วยคนเดียวนะครับอาจจะผิดพลาด โฟกัสกล้องอาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็พยายามถ่ายคนเดียวมือก็จะสั่นบ้างนะครับเพราะว่าถือแล้วมันใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวให้ดู โฟกัสที่ระยะไกลๆหน่อย ครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชม